ลานแย่ลานแย่ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມານະທຸກຄົນນະ. ນົກກະໂຕງນະ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວທຸກຄົນນະ. ກາບທັກທາຍສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງ Phranmai ສາຍ PCP ຂຶ້ນປ່າຄືເກົ່າທຸກຄົນ ພິເສດແດ່ບັດນີ້ນະ ມານຳສະຫາຍເພິ່ນ ໄປເລາະໄປລອງເລາະເບິ່ງເນາະ ມັນຊິໄດ້ສະໝານຢູ່ເນາະ. ດົນແລ້ວທຸກຄົນ ມາທາງລານແງ່ ທາງລານນີ້ນະ ທາງບ້ານນາຍອນ ດົນແລ້ວ ເກືອບເຂົ້າປີ ຊິຂຶ້ນໄປລອງເບິ່ງນະ ວ່າຊິໄດ້ກິນຫຍັງ ກິນເຂົ້າຈ້ຳແຈ່ວ ຫຼືວ່າ <laughs> ຊິໄດ້ກິນອັນນະ ນົກກິນໜູກໍບໍ່ຈັກນະ. ໄປຕິດຕາມເບິ່ງ. ດົນແລ້ວມາທາງນີ້ນະ ຝົນຕົກເຊົ້ານີ້ເນາະ ເບິ່ງແຕ່ຫົນທາງ. ລຸຍ ລຸຍ ທຸກຄົນ ລຸຍ ມາກັນສອງຄົນນະ. ບາງທີເນື້ອອອກການກາງຄືນ ມື້ຄືນນີ້ ໄປກັບພານເພັດລອບແລ້ວນີ້ ຈົນໄດ້ກິນເຂົ້າຈີ່ທຸກຄົນເອີຍ ຈີ່ເຂົ້າກິນນະ. ລອບນີ້ກໍຍັງບໍ່ຈັກວ່າຊິໄດ້ຈີ່ເຂົ້າຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ. ແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກທາງນີ້ນະ ຝົນຕົກນີ້ບາງທີຕົກເຊົ້າລະເນື້ອອອກ ເປັນໄຮ່ເປັນສວນເບິດແລ້ວດຽວນີ້. ແຕ່ເກົ່າບໍ່ເປັນແນວນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ເກົ່າບໍ່ເປັນໄຮ່ເປັນສວນນະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນ ສວນມັນສວນຫຍັງ ມັນໄກບ້ານໄກເຮືອນເຂົາເຈົ້າແຖວນີ້ນະ. ປະຊາຊົນເຂົາເຈົ້າເຮັດສວນມັນສວນຫຍັງ ເຮັດແນວອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍດີ ເຮັດສວນມັນທາງໃດເດ້ບັດນີ້. ເອົ້າ ສອນແຕ່ໄມ້ຫຼັກຮົ້ວເຂົາເຈົ້າທຸກຄົນ ໄມ້ມັນຫຼາຍແຖວນີ້ນະ. ເຂົາເຈົ້າປາດງາມເປັນຫຼ່ຽມ ໂອ້ຍ ສັບລາບຢູ່ ສວນມັນສວນຫຍັງ ຈົນລືມທຸກຄົນເອີຍ ຫົນທາງ ເຈົ້າເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນໃສ່ເບິດລະ. ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ 3 ໂມງປາຍ 4 ໂມງຍັງລະ ຮ້ອງແວວໆລະ.
ทางที่คุ้นเคย แต่บ่ล้นละที่บ่ได้มาทางนี้ ยานแต่หัวเดียวทุกคนถ้าฝนตกแห้งน้ำมานี่ไปบ่ได้นะ อันนี้บ่มีน้ำทุกคน น้ำบ่ทันได้ไหลผ่านนะ ไปไหลอยู่ น้ำบ่ทันไหล ฮอดแล้วทุกคน โอ้ย นกเขา นกเขา นกเขาทุกคน นกเขาลงมาหากินน้ำกินหญ้านะ ลานแย่ ลานแย่ โดนแล้วบ่ได้มา มายามนี่ โอ้ มีคนอยู่ เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ถึงแล้วทุกคน เอามายังนี่ เพิ่นหลังไฟปะบ่ โอ้ย ยันเพิ่นกลับแล้ว รถไถบางหนึ่งแหละ พบชาวบ้านเขาเจ้ามาหาอยู่หากินบางหนึ่งนะ สองคันนะ เอาเข้าไปไว้อยู่ในเลยนะ เขาเจ้าตอกได้กระปูบ่นี่ ไว้อยู่ในอันนี้นะ เฮือนหลังใหญ่ๆนะ เขาเจ้าเฮ็ดให้ครูบาทุกคน มาจำศีลจำหยังนะ วิวงามเลยทุกคน มาฮอดพี้นะ หมู่เฮ็ดกระแจรถเหียทุกคน ปิดบ่ได้ เอากระแจเฮาปิดได้แต่เปิดบ่ขึ้นนะ รถเพิ่นปะอยู่นี่ ไปนำมันกระแจว่ะ ประมาณกิโลหนึ่งนะนี่ เฮือนอยู่เทิงนะ โอ้ เฮือนบักใหญ่ทุกคน มีสองหลัง เฮือนตัวเทิงแล้วก็เฮือนตัวดุมนะ เขาเจ้าเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์ทุกคนนี่นะ เฮือนครูบาอาจารย์มาพักมาเซา เขาเจ้าครูบาอาจารย์มาจำศอกจำศีลนี่นะ ปลูกกล้วยปลูกหลายอย่างเลยนะ เพิ่นปลูกปะนะ เป็นกล้วยเป็นถั่วเป็นมะเขือเป็นหยัง พอได้กับแจ่ว กกมังมี่ทุกคนนี่นะ คักๆๆทุกคน ยันจะได้จำแจ้วหั่นน่ะ บอนอยู่บอนเช้านี่ คักแห้งแล้วทุกคนเอ้ย นะ กกหมากต้นมังไห้ บ่ได้เป็นหมากยามนี้นะเบิดละหมากนะ ไปหาเลาะเบิ่งนกก่อนไป ยินเสียงนกกระโตงโคกทุกคน ถ้าครูมานะถ้าหมู่มายังไปหากระเจรถ จะไปไกลส่ำใดแหละ เสียวๆอยู่ทุกคน เสียงนกอยู่ไหนนะ พุ่นนะ ทุกคน คนมันหมานทุกคนเรียบร้อยไปนึงแล้วนะ เป็นนกกระโตงนะ ไก่ปลาขันพุ่นทุกคน โอ้ยอยากไปจอบได้ขู่ยังบ่มาทุกคน หมูยังบ่มาเขาเจ้าบ่เคยมาทางนี้นะ อยากไปจอบไก่ปะกะ ไปจัดอีกอะไร หาเก็บก่อน นะทุกคนนะ นกกระโตงนะ มาแล้วมาแล้วทุกคนนะ เรียบร้อยไปหนึ่งแต้มทุกคน ไปหาหมูมันเองนะ ห้องทางนานะ พอได้ แนวฟักแนวครัวแนวล่นนะ พอได้ปีงไปจัก พุ่นนะ ห้องทางนาพุ่น ปลาทุกคน น้ำไส้อันตรายขนาดโอ้เขียวเป็นเขียวนะ เป็นน้ำใบไม้ นะ มันมีอะไรจะได้ต้มกินได้ทุกคนเลย เจ้า โอ้ น้ำขี้เถ้าทุกคน ก็จะจูดไฟนะขี้เถ้าใบไม้ลงมานะ จะไปหาบอนไม้นะน้ำนี่ ผลประท่านตกแห้งทุกคนทางนี้นะ น้ำก็เลยประท่านไหลๆนะ ห่วย ยังเสยอยู่นะ ทุกคน มืดก่อนละ ครูเฮากำลังไปอันนั้นนะหมู่ ไปหากระเจรถจักจะเห็นบ่ไม่จึงถามมึงนะ ไปยิงนกเมื่อกี้ก็อะไรตัวเดียวทุกคน นกกระโตง กระโตงโคกกระโตงเขียวนะ มาละ ຈັ່ງໃດ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ. ໄປໆ ທຸກຄົນ ມາຄົບແລ້ວນະ ໄດ້ເວລາລະ ອອກໄປຫາແນວຢູ່ແນວກິນກ່ອນ. ນົກກະໂຕງໂຄກໂຕດຽວຍັງບໍ່ພໍກິນທຸກຄົນ. ທາງໄປກະໄປພຸ້ນແຫຼະ ໂກນຫ້ວຍນະ ຫ້ວຍເຊຂົວນ້ອຍນະ. ເຄີຍໄປຕະຫຼອດທາງນັ້ນ ໄປກັບສ່ຽວ ໄປໝໍຟ້າ ແລ້ວກໍໄປນຳພໍ່ເພິ່ນແຕ່ເກົ່າ. ແຕ່ນົກບໍ່ປີກຍັງນອນແລ້ວ 5 ໂມງເຄິ່ງທຸກຄົນ ຕາເວັນໃກ້ຊິຕົກດິນລະ. ເປັນຫໍເປັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ ບ່ອນພະບ່ອນຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າມ້ຽນພະ. ໂທ້ ຊິຄ່ຳຈະມືດລະ. ແຕ່ກ່ອນນະມາຍິງນົກກົກໄຮນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ນົກປິດປິວຫຼາຍແທ້ໃດ໋. ເລີ່ມຊິມືດແລ້ວເນາະ ບໍ່ທັນແລ້ວກະຮອກນະ. ໂທ້ ໄປຫາກະແຈລົດ ບໍ່ເຫັນຈ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນໄປໄກເຕີບນະ ບໍ່ເຫັນກະແຈລົດ ເຫ່ຍຕາມທາງ. ຄ່ຳມືດແລ້ວ ບໍ່ທັນກະລອກແລ້ວ. ມີການເລີຍທຸກຄົນ ເລາະການກັບນະ ປັດຂຶ້ນໄປຫ້ວຍສຸດແລ້ວກະຫາໝາກໄມ້ ຫາໝາກໄມ້ຕົ້ນໄມ້ທີ່ມັນກິນນະ ສັດກິນ ແລ້ວກະການກັບ. ທຸກຄົນ ນັ່ງພັກຜ່ອນກ່ອນນະ ໃຫ້ມັນມືດ ມັນຄັກກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງໄປຕໍ່. ບໍ່ໄດ້ລະທຸກຄົນ ມາແລ້ວກໍມືດລະ ອອກມາບຶດດຽວກໍມືດ ບໍ່ຮອດກິໂລແລ້ວກໍມືດແລ້ວນະ. ບໍ່ທັນກະລອກ ບໍ່ທັນພວກນົກພວກຫຍັງ ມີແຕ່ຈີການເລາະກັບ ກັບເມືອຫາບ່ອນ ຖ້າໂຊກກໍໄດ້ ຖ້າບໍ່ໂຊກບໍ່ໝານກໍຖືວ່າຫາຈັບນີ້ແຫຼະ ເປັນກະປູ ເປັນປາ ເປັນຜັກ ເມືອປົນໃສ່ນົກນະ ກັບນົກນ້ອຍໂຕໜຶ່ງຫັ້ນນະ ໄລ່ກ່ອນໜ້ານີ້. ໂກນຫ້ວຍທຸກຄົນ ໂກນຫ້ວຍມາກັບສ່ຽວແຕ່ເກົ່ານະ. ນ້ຳຈະເຕັມເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ເກົ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີນ້ຳ ປູປາຫຼາຍນະແຕ່ເກົ່າ ເປັນຖືເປັນຖ້ຳມັນນີ້. ຕອນນີ້ຈັກໄປໃສເບິດລະ. ເລາະການກັບທຸກຄົນ ການກັບຍັງກັບເລີຍນະ. ມາສອງຄົນ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໝານ. ຫາເອົາປານ້ອຍກະປູນະ ປູຂ່າຍ ຕາມສາຍຮ່ອງສາຍຫ້ວຍ ຕາມນ້ຳຕາມ ໝົດຫຼາຍແລ້ວ ໂອ້ຍ ຫາປາເຂົາກັ້ງປານັ້ນແຖວນີ້ນະ. ນີ້ ເຮົາໄດ້ມາໂຕໜຶ່ງ ໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວນີ້ ເຂົາກັ້ງທຸກຄົນເອີຍ. ພໍໄດ້ຕົ້ມໄດ້ປົ່ນປະຈັກ ປົ່ນໃສ່ກະປູ ເລາະກັບປາຄໍກັ້ງນ້ອຍສອງໂຕ ກະປູສີ່ຫ້າໂຕນະ. ໂອ້ ຫາຍາກ ຫາຍາກ ຫາແນວຢູ່ແນວກິນຍາມນີ້ນະ. ຍ່າງໄປຍ່າງມາຮອດທີ່ພັກທີ່ເຊົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາແນວຢູ່ແນວກິນນະ ປູ້ ໂຄດລຳບາກເລີຍຍາມນີ້ນະ. ພວກເຮົາອາດຊິປີ້ງອັນຈີ່ກະປູ ແລ້ວກະປີ້ງຊີ້ນແຫ້ງ ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ບ້ານນະ ຊີ້ນແຫ້ງ ແລ້ວກະເປັນປາທຸກຄົນ ປາແລ້ວກະຜັກນະ ໄດ້ມາແຕ່ພຸ້ນນະ. ປາກະສອງໂຕນະ ມາປີ້ງກິນນະ ປາແລ້ວກະຜັກ ຜັກຫົວໜາມ ປາສອງໂຕ ກະປູ ກໍຈະເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ປີ້ງກິນ ປີ້ງພໍໄດ້ກິນນີ້ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກໍນົກເຮົານີ້ ນົກຕອນຄ່ຳ ມື້ອື່ນຍັງເຮັດນົກນະ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນີ້ ແລ້ວກໍພາກັນນອນນະ ພັກຜ່ອນເອົາແຮງ ມື້ອື່ນຍັງບາກັນໃໝ່ ຈັກໜ້ອຍ. ປີ້ງປາທຸກຄົນ ປາສອງໂຕນະ ປີ້ງປາແລ້ວກໍປີ້ງຊີ້ນແຫ້ງ ຊີ້ນແຫ້ງເອົາໄປລະ ລົງໄປຕັກນ້ຳບາງໜຶ່ງນະ ນ້ຳຢູ່ໂກນຫ້ວຍພຸ້ນ ແລ້ວຈັກໜ້ອຍປາສຸກແລ້ວຈຶ່ງຕົ້ມນ້ຳປະນະ. ຄຽງກໍມີ ຫຍັງກໍມີນະ ມີຄົບເດ້ ຖຽງຫຍ້າເພິ່ນນີ້ ຫຍ້າຄູ ມີຮອດກາຕົ້ມນ້ຳຕົ້ມຫຍັງນະ. ຈັກໜ້ອຍຕົ້ມນ້ຳກິນເນາະ ໄຂ່ເນາະ ເຮົາໄດ້ຕົ້ມກິນເນາະ. ຊີ້ນແຫ້ງເພິ່ນປີ້ງມາສຸກລະ ໄຂ່ນະໄດ້ ມີແນວຢູ່ແນວກິນຢູ່ ຖືວ່າບໍ່ໄດ້ <laughs> ອັນນັ້ນທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ຈ້ຳແຈ່ວ ຫຼືວ່າກິນເຂົ້າຈີ່ຄືແຕ່ເກົ່າ <laughs> ໄປບ້ານເພັດກິນເຂົ້າຈີ່ໂລດ. ຈີ່ໝາກເຜັດຕຳແຈ່ວກ່ອນ ຕຳແຈ່ວກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍຫົວທຽມນະ ຫອມທຽມ ບໍ່ແມ່ນຊິສຸກເດີທຸກຄົນ. ປາກໍສອງໂຕ ເສຍດາຍປາດຸກໂຕໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເອົາຟ້າໄປນະ. ຕຳແຈ່ວກັນບັດນີ້ ຫິວເຂົ້າລະ ປາກໍສຸກລະ ກໍເປັນລະ ຕຳແຈ່ວ.
ແຈ່ວກໍສຳເລັດ ແຈ່ວກະທຽມເລີຍ. ປາກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ປາກໍສອງໂຕ. ແກະເລີຍ ແກະໃສ່ຖ້ວຍ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກໍພາກັນນອນເນາະ ບໍ່ຍາກ <laughs> ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງ. ອັນນີ້ນະຈ້ະ ແກະຄືກັນບໍ່? ແກະໃສ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ນັ້ນໆໆ ຂອງກິນກະມີປາສອງໂຕ ຊີ້ນແຫ້ງ ແຈ່ວ ຊຸນກະປູ ແລ້ວກະຜັກເຮົາກິນມື້ອື່ນ. ເອີຍ ໃຫ້ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານກ່ອນໄດ໋. ເພິ່ນກິນຊີ້ນແຫ້ງນີ້ແຫຼະ ຈ້ຳແຈ່ວກິນຊີ້ນແຫ້ງນີ້. ເດີ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ກິນເຂົ້ານຳລູກຫຼານ ທ່ວງຕື່ນເດີ ມາເຍາະຫາຢູ່ຫາກິນສອງຄົນ. ມາ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳໄດ້ບາດນີ້ເສຍ. ລອງຊີ້ນແຫ້ງກ່ອນ ກັບແຈ່ວ. ແຊບຄືເກົ່າ ໃຊ່ໄໝ? ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ ແຊບ
ເນາະ. ເຂົ້າຢູ່ປ່າຢູ່ດົງແນວນີ້ແຫຼະ. ປາ ປາຂໍກັ້ງເນາະ ຫາກິນຍາກນະ ຢູ່ຕາມບ້ານຕາມເຮືອນບໍ່ມີນະ ປານີ້ ຂໍກັ້ງ. ມີກົກໝາກໄມ້ເດ້ ໄປຫາຜຶກເນາະ ຫາຜຶກຫາເຍິງຫາການມັນ. ມີອີເຫງັນເຂົານັ້ນໄດ້ຢູ່ເດ້. ຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່ ປາຂໍກັ້ງ?
ໄດ້ປາດຸກຕົວນັ້ນແຊບ.
ປາດຸກໃຫຍ່ຫັ້ນເນາະ ໄດ້.
ຄັນຍາມແລ້ງມັນຊິມີໝາກໄມ້ ມັນຊິ ພວກໝາກໄມ້ມັນ
ມີໝາກໄມ້ມັນ ໄປຫາຜຶກກົກໝາກໄມ້ ຫາກິນງ່າຍ ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍອີກ. ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນໂລດ.
ติดไฟต้มน้ำก่อนทุกคน ต้มน้ำนี่ โอ้ย ฮ้อนๆ ต้มน้ำกินได้ ต้มน้ำกินแล้วจึงนอนนะ กินกาแฟจักซองจักได กินกาแฟนอนทุกคน บ่ได้ไปการไปเยิงหรอก จักเป็นจั่งใดมาทางนี้ก็มันบ่มีเนื้อทุกคน ไปการมาบางนึงก็บ่มีหยัง บ่เห็นหยัง นี่ มัดอูมัดเปนอนล่ะ เพิ่นก็มัดนอนนะ เปคนละอันโลดนะ ขอหลับขอนอนก่อน มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละจึงว่ากันใหม่ จากนี้ไปก็จะได้หลับได้นอนนะบัดนี้นะ บ่ได้ไปการไปเยิงนะทุกคนเอ้ย ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาตามรับชมแต่ต้นจบ ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย